สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกนี้นะครับคลังเตรียมโอนเงินเข้าบัตรคนจนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือนกันยายนนี้จะได้รับเยอะเป็นพิเศษนะครับมีทั้งหมดสองกลุ่มกลุ่มแรกนะครับจะได้รับเงินรูดซื้อสินค้าถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพื่อใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคก็รับเต็มๆรับจุกๆกันไปเลยนะครับและอีกกลุ่มนะครับจะได้รับเป็นเงินสดจำนวนหกร้อยบาทกดจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยสำหรับเงินสดนี้จะได้แค่กลุ่มเดียวกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดกันนะครับว่าเงินที่จะได้นั้นใครจะได้บ้างแล้วก็คุณได้รับสิทธิ์นั้นหรือไม่นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับรับชมแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรุ่นใหม่นั้นนะครับคลังได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกนี้นะครับจะมีการโอนเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนรุ่นใหม่อย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ยังไม่มีรัฐบาลอย่างเป็นทางการก็ตามนะครับ และสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับใครที่อยู่กลุ่มนี้จะได้รับเงินรูดซื้อสินค้าเป็นจำนวนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับโดยเงินที่คลังจะโอนให้นะครับก็จะเป็นในส่วนของผู้ได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนรุ่นใหม่ที่ยืนยันตัวตนผ่านสามธนาคารก็คือธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สำเร็จขึ้นลูกศรสีเขียวครบทั้งสามขีดนะครับ สำหรับคนที่ผ่านอุทธรณ์ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบหก สิงหาคม หกหก รับวงเงินย้อนหลังรวม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับซื้อของจากร้านธงฟ้าเริ่มรับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกหก นะครับ หลังจากที่กระทรวงการคลังประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับรอบอุทธรณ์ไปเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหก ไปแล้วนะครับพร้อมกับเปิดให้คนผ่านเกณฑ์รอบอุทธรณ์ยืนยันตัวตนวันที่ สิบสอง มิถุนายนเป็นต้นไป และวงเงินที่ได้รับย้อนหลังนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคกับร้านธงฟ้าและร้านค้าเข้าร่วมโครงการนะครับวงเงิน สามร้อย บาทต่อเดือนต่อคนนะครับ ดังนั้นผู้ที่ผ่านเกณฑ์รอบอุทธรณ์ที่ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหก จะได้รับวงเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหก โดยจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังถึง ห้า เดือนนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนถึงสิงหาคม สองห้าหก วงเงินนี้ก็รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ และสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน สองห้าหก หรือบัตรคนจนที่กระทรวงการคลังจะโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหก เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งบัตรคนจนเดือนกันยายนนี้นะครับจะไม่ได้รับวงเงินย้อนหลังแต่อย่างใด ยกเว้นนะครับจะเป็นกลุ่มผู้ยื่นอุทธรณ์และผ่านการพิจารณา ส่วนวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน สองห้าหกหก มีวงเงินเข้านะครับจะได้รับคนละเท่าไหร่ก็ไปดูกันเลยนะครับ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหก นะครับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับได้คนละ สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ วงเงินค่าเดินทางนะครับผ่านระบบขนส่งสาธารณะได้คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ วงเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มนะครับจำนวน แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนนะครับ รายการที่สองนะครับวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหก นะครับเงินช่วยเหลือผู้พิการจำนวน สองร้อย บาท โดยจะต้องเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อีกด้วยนะครับ โดยต้องยืนยันตัวตนกับธนาคาร สาม ธนาคารก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก่อนนะครับ ถึงจะได้รับสิทธิ์ ซึ่งจะแบ่งจ่ายดังนี้นะครับ แปดร้อย บาทนะครับ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมทุกวันที่ สิบ ของเดือน เงินเพิ่มเติม สองร้อย บาท จะโอนทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับและต่อไปนะครับ สิทธิ์ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไป โดยต้องเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าตามเงื่อนไขดังนี้นะครับ ครัวเรือนใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือน จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่นะครับ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้รับการสนับสนุนค่าไฟฟ้าในวงเงินไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ส่วนใครใช้ไฟฟ้าเกิน สามร้อยสิบห้า ต้องเป็นคนชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับ ส่วนวิธีการลงทะเบียนนะครับ ผู้ใช้ไฟฟ้าในกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรี ลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับ ผู้ใช้ไฟฟ้าในต่างจังหวัดก็ลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ และรายการต่อไปนะครับ ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหก เป็นต้นไป โดยต้องเป็นผู้ใช้น้ำประปาตามเงื่อนไขดังนี้นะครับ กรณีใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า นะครับ จะได้รับการสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ โดยส่วนเกินต้องชำระเอง กรณีใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมดนะครับส่วนวิธีการลงทะเบียนน้ำประปานะครับ ผู้ใช้น้ำประปาในกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรี ก็ลงทะเบียนได้ที่การประปานครหลวงนะครับ ส่วนผู้ใช้น้ำประปาต่างจังหวัด ก็ลงทะเบียนได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ และกลุ่มที่สองนะครับที่มีบัตรคนจนจะได้รับเงินสดในเดือนกันยายนนี้ก็คือ กลุ่มของผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีบัตรคนจนนะครับจะได้รับเงินสดในเดือนกันยายนนี้เป็นจำนวนเงิน หกร้อย บาทนะครับโดยเงินนี้นะครับเป็นเงินสงเคราะห์แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและเงินนี้จะโอนเข้าบัญชีให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์จำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนเป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะครับซึ่งปกติแล้วนะครับเงินตัวนี้นะครับรัฐบาลจะโอนให้ทุกเดือนนะครับแต่ว่ามาปีนี้รัฐบาลโอนให้ครั้งเดียวนะครับรวบยอด หก เดือนโอนให้ครั้งเดียวนะครับจำนวน หกร้อย บาทนะครับ แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์นะครับจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยภายในเดือนสิงหาคม สองห้าหก นี้เพื่อรับเงินจากรัฐบาลนะครับโดยรัฐบาลจะโอนให้ครั้งเดียวนะครับหกร้อย บาทนะครับก็หมายความว่าผู้สูงอายุท่านใดนะครับที่มีบัตรคนจนนะครับแล้วก็มีผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้เรียบร้อยนะครับจะได้รับเงินจำนวนหกร้อย บาทรับเป็นเงินสดนะครับสำหรับวันโอนนะครับยังไม่แน่นอนนะครับแต่รัฐบาลก็แจ้งว่าเดือนกันยายนนี้ได้แน่นอนนะครับซึ่งในปีก่อนๆนี้นะครับรัฐบาลจะโอนให้ประมาณนะครับวันที่สิบห้าของเดือนก็คาดว่าน่าจะโอนให้ประมาณวันที่สิบห้าของเดือนกันยายนนี้นะครับยังไงแล้วหากมีความชัดเจนเรื่องวันโอนเงินนะครับก็จะแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ